ไม่ว่าทางใด โดยร่วมกันกับไอ้แจ๊ด และภานุพงศ์ วางแผนโดยส่งคนมาคอยสังเกตการผมตลอด เมื่อสบโอกาสจะดำเนินการทันที ส่วนด่านตำรวจที่ตั้ง รายรอบพื้นที่ชุมนุม เอาไว้ช่วยเหลือพวกมัน เวลาหลบหนี และสกัดกั้นกาดของมวลมหาประชาชน มันจะ รายงานไอ้เหลิมทุกวัน ถึงความเคลื่อนไหวของผม เพราะนายกทักษิณโทรมาถามตลอดว่า ดำเนินการไปถึงไหนนี่ครับพี่น้องครับ ตัวอย่าง ก็ให้มันพยายามต่อไป เราก็มีหน้าที่ สู้ต่อไป หวั่นไหวไม่ได้ คนพวกนี้ <coughs> จ้องจะทำร้ายมวลมหาประชาชน อย่างพวกเราทุกวิถีทางครับ